มาในช่วงของหุ้นเทคนิคสุดแซ่บกันบ้างโดยคุณอภิวัฒน์ทวีสิริเวชนักวิเคราะห์ทางเทคนิคนะครับจากค่ายบริษัทหลักทรัพย์ Liberator นะครับจำกัดวันนี้แนะนำมา สอง ตัวนะครับ ตัวแรกคือตัวของ Land and House หรือว่า แอล เอช นะครับหรือว่ารูปแบบของกราฟแล้วคุณอภิวัฒน์บอกว่า มีลุ้นเด้งกลับนะครับให้แนวรับที่ แปดบาทสามสิบห้า สตางค์แนวรับไปที่ แปดบาท สิบ สตางค์สำหรับแนวต้านนะครับอยู่ที่ แปดบาทแปดสิบ สตางค์ถ้าเกิดผ่านไปได้เจอกันต้านหน้าที่ เก้าบาทยี่สิบ สตางค์วันนี้ราคาหุ้นของ Land and House ปิดที่ แปดบาทสี่สิบห้า สตางค์เพิ่มขึ้น ห้า สตางค์คิดเป็น ศูนย์จุดหกศูนย์เปอร์เซ็นต์ ส่วนแซบสองที่คุณอภิวัฒน์แนะนำนั้นคือของ อาร์ บี เอฟ นะครับรูปแบบของกราฟแล้วคุณอภิวัฒน์บอกว่ากำลังกลับตัวนะครับให้แนวรับที่ สิบเอ็ดบาทหกสิบ สตางค์แนวรับไปที่ สิบเอ็ด บาทสำหรับแนวต้านนะครับอยู่ที่ สิบสาม บาท ถ้าเกิดผ่านไปได้เจอกันต้านหน้าที่ สิบสามบาทเก้าสิบ สตางค์วันนี้ราคาหุ้นของ อาร์ บี เอฟ ปิดที่ สิบสอง บาท เพิ่มขึ้น หนึ่ง บาทคิดเป็น เก้าจุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ ครับนี่คือรายการกล้วยหอมกับกูรูวันนี้ถ้าเกิดนักลงทุนที่ชอบฝากไลค์ฝากแชร์ในส่วนของ Facebook HOONINSIDE และก็ช่อง YouTube HOONINSIDE รวมถึงการติดตามข้อมูลข่าวสารแบบเรียลไทม์สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์หุ้น inside dot com รวมถึงสื่อโซเชียลมีเดียอื่นๆไม่ว่าเป็นตัวของ TikTok นะครับ ไอ จี Telegram นะครับนี่คือรายการกล้วยหอมกับกูรูวันนี้พบกันใหม่นะครับในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับผม